ครับมาแล้วครับบ่าวตาสารคาม แต่ว่าติดใหม่อู้ปนินใส่สวยครับ อู้ระวังระวังรุดนะครับระวังรุดระวังรุด ติดถอดถุงมานำ
โอ้โบเลย
โอ้จัมโบ้ครับใส่นี่
มาอยู่มันคือบ่ไปบ่มาจักเทื่อ
ใส่จัมโบ้ครับพี่น้อง
นี่ครับผม
โอ
โบโบครับ
้
แจ๋วเลยครับ
ใส่งามพูด แบบนี้ก็โก้ปานทานแล้วแบบนี้
โก้ปานห้าครับโก้ปานห้า
พี่น้องเบิ่ง
มาอยู่คือบ่ไปบ่มาจักเทื่อวะ
โอ้โก้ปานทานแล้ว
แม่นเอาไปใส่เลย เอามากัน มาแล้วครับนาแม่นครับผม
ต่อเนื่องครับ
สางสีสันอีกแล้ว
ต่อเนื่องครับ
ตัวเมื่อกี้บ่เนี่ย
ต่อเนื่อง
นี่ครับผมพระเอกของงานเลยครับ มา
อุลตร้าแมน ปลาอุลตร้าแมน
เดี๋ยวก็จะแปลงร่างแล้วครับนี่
เฮ้
ตัวใหญ่ครับโอ
ย
้ นี่ครับ เหยื่อเทปห้องครับ
เหยื่อเทียบ
จากสิเป็นร่องเหยื่อจังหน่อยก็จะเป็นทมน้องฟิชชิงแล้วผม
ชมน้องพี่ชิง
ทีมงานเฮา
ยาก
ครับอีดีครับ ทีมงานทมน้องฟิชชิงครับมานี่ เอาทางไหนเนาะทางนั้นนะ
เอายาก
นะครับมึงไอเป็นครับ มาอีกแล้วครับผม เจ้าเสียวทุกไม้เลยบอ
มาอีกตัวครับ
โอ้ มาอีกแล้วครับผม สีสันของงานนี่ดีครับ สุดยอดครับสุดยอดไปมึงติดตามชมน้องกันนี่ครับครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับเนาะมื้อนี้พบพ้อกับช่องของบ่าวตาสารคามพามวลอีกคือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้เข้ามา เปิดไม้ คลองบางปลานะครับเนาะ มาเช็คไม้ครับผม ถือว่าไม้สวยครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งมาชมกันเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้สิ มีผลงานให้พี่ๆน้าๆทุกๆท่านได้ชมมานะครับเนาะ กะจังได้บ่าวตาก็สิเอาลงคือเก่าครับเนาะได้น้อยได้หลายหรือว่า ได้บ่ได้เลยก็ สิเอาลงคือเก่านะครับผมเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะผมมื้อนี้ มาเบิ่งนำกันว่าสิมีแต้มบ่นะครับ หมายสวยดีครับมื้อนี้ครับคลองบางปลาครับผม ครับเฮาก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ มามื้อนี้เฮามากันอยู่3 คนนะครับมื้อนี้ บ่าวแมนเมืองศรีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม อันนี้แม่บ่าวแมนโนนศรีนะครับบ่แมนเมืองศรี
ติดแล้ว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 
เอามาแล้วครับมาแล้วแต้มแรกครับ
เอาเร็วบ่
รอมังกรก็ได้
รอมันก่อน หาบ่าวเบนนะ
นะครับอีกท่านหนึ่งครับผม บ่าวเบนเมืองศรีครับผม มาแล้วมานำกันสามสหายครับมื้อนี้ ครับผม โอ้
โอ้
โอ้ยลากหักไหมวะ โอ้ โอ้เฉพาะมันบ่ไปมันติดอันนี้พร้อม ปลานิล
นี่คือตัวนี้เนี่ย
ว่ามันนั่นมันมีนี่พร้อม โอ้ตัวงามเลยนะแม่น
ไหนสวยป่ะ
ตัวงามอยู่ตัวงาม โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวเจ้ากล้องให้ เดี๋ยวกล้องใส่
ว่าอยู่ เฉพาะมันลากบ่ไปแบบนี้
เอ๊ะ ครับมาแล้วครับบ่าวตาสารคาม แต่ว่าติดใหม่อู้ปนินใส่สวยครับ อุ้ยระวังระวังรุดนะครับระวังรุดระวังรุด ติดถอดถุงมานำ
โบเลย
โอ้จัมโบ้ครับใส่นี่
มาอยู่มันคือบ่ไปบ่มาจักเทื่อ
ใส่จัมโบ้ครับพี่น้อง
นี่ครับผม
โอ
โบครับ
้
เดี๋ยวเลยครับ
ใส่งามพูด แบบนี้ก็โก้ปานทานแล้วแบบนี้
โก้ปันฮะครับโก้ปันฮะ
พี่น้องเบิ้ง
อันนี้คือบ่ไปบ่มาจักเทื่อ
โอ้โก้ปานทานแล้ว
แม่เราไปใส่เลย เอากัน ครับ บ่าวแม่นได้แล้วครับผม
เดี๋ยวเบิ้งคันนี้กันก็ยังมันติดแล้วนี่แหละ
สวยๆครับ
เบิ้งคันนี้กัน โอ้โห
ใส่แดดเดียวครับ
ใจเย็น ให้เป็น โอ้ติดแล้วติดแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นช็อกเกอร์บ่ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ้ง
เป็นยัง
เฮ้ย
เอาบ่แม่นแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นถ้าช็อกเกอร์บ่ขึ้นแบบนี้
มาอีกแล้วครับผม มาเรื่อยๆครับ
ปลาขาวปลานิลปลานิลครับ
นี่อีกแล้วโอ้นี่ครับ
ใส่กำลังงามครับ
ใส่กำลังงามครับใส่นี่
เกาะใส่นี่เกาะปาก
แม่น
ครับ
<laughs> มาแล้วครับผม มาเรื่อยๆครับช่วงนี้ ไม้สวยครับ มาเบิ่งผลงานครับ อ๋อนี่แหละครับ ปลาที่ว่าใส่สวยอยู่ครับ ชนมากเดี๋ยวช็อกจะเยอะนะครับ ไม้ต้นขามแปร ไม้ต้นมะขามเทศ <laughs> ลมเย็นดีเนาะแถวนี้เนาะ เอาเลย มาแล้วครับผม ใส่ปลาหน่อยครับ อู้มาแล้วครับ
สวย
ใส่สวยครับผม อีเบ็ดมึงสีเขาครับผม นี่นะเนาะ แก้วครับ ใส่สวยใส่สวยครับใส่ตากแห้ง ใส่มินิ มาหลายๆแล้วครับใส่นี่ ยันแต่บ่มีมาละ <laughs> ครับบางครั้งก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อบางครั้งก็ถ่ายช็อตให้บ่ทันเพราะว่าอยู่ไกลกันนะครับเนาะ
จะเรียนไทย
ต้องเรียน <laughs> ถ่ายเบิ่งเอา แต่ไม้นี่ก็บ่ผิดหวังครับคันมาก็โอเคครับ
พี่ฟัง
บ่ผิดหวังครับ
มาเรื่อยๆ
มันกลับมาเรื่อยๆครับผมเข้าเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ปลาสิใส่บ่ใหญ่ปานใดนะครับเนาะ ประมาณ คือจังเห็นนะครับ3 นิ้ว 4 นิ้ว ก็สินานๆจะมีโต โบเข้ามาเนี่ยครับ ไม้คลองบางปลาครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามต่อไปครับผม ครับบ่าวแม่นมาอีกแล้วครับผม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับ สวยๆครับ
มันขี่
ครับผม บ่าวแม่นมาอีกแล้วครับ ฟอร์มงามมาอีกครับผม
ฟอร์มงามไหมครับ
ปลาขาว
ใส่สวยครับตัวนี้
โอ้สวยเลย
สวยสวยสวยทองไข่
ขาวจุนพูนเลยครับ
อ่างล้างเลย
โอ้แจ๋วครับแจ๋ว
เดี๋ยวขึ้นมาเปลี่ยนเงียมาแต่
ไม่สิเปลี่ยนเงีย
มาแต่ไปเข้าห้องน้ำ
นี่ครับมาแม่น
ได้หอดกะ
มาแต่เข้าห้องน้ำครับว่าเสียขึ้นมาเปลี่ยน เงียครับ เอาคุณครับ ต่อเนื่องเลยครับ
เอาแล้วครับทางคุณ เอาแล้วครับลอกลั่น
มาแล้วไอเบนเฮา มาแล้วครับมาแล้ว พาไปสั้นจังหน่อยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เปล่าครับเดี๋ยวท้ายทำให้เบิ่งว่าทัน
โอ้ย ปีศาจไล่ลูกน้ำที่
นี่ยังนี่ <laughs> เจ้าปีศาจบ่โอ้ มาครับต่อเนื่องเลยเจ้าปีศาจครับผม เดอะช็อคครับ เดอะช็อคครับเดอะช็อคอ๋อบ่เป็นหยังครับผม ถือว่าสร้างสีสันเป็นสีสันครับ ถ้าบ่มีเดอะช็อคมันก็สิบ่ม่วนนะครับ
เลยเอาไปลาบ
นี่ครับโอ้
อ๋อตัวใหญ่
นี่ครับป๊าด แต่ว่าเนื้อมันงามอยู่เด้ครับเคยเห็นเขาเฮ็ด เอานี่นะครับตัวสร้างสีสันเฮาครับ หาใส่บ่ได้อีกแล้วไปรอบใดบ่ได้มื้อนี้ก็คือแปลว่าคลองนั้นปลาบ่หลายครับ นี่แหละคือสีสันของเฮาเลย The Shocker นะครับ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นปลาดูดฝุ่น เดี๋ยวติดตามชมต่อไปครับผม นะครับขั้นที่สองกำลังเริ่มตอนแล้วครับผม เมื่อกี้เอาขึ้นไปสองตัวโบครับแม่ทายประท่านครับผม ของไอ้ไส้เฮานะครับเนาะของไอ้เบนเฮา นี่ครับ
สาวผู้รอ
นี่ครับ นี่ นี่ยังก่อนนี่
มันหมู
มันหมูครับผมโอ้มันหมูครับผม
ทำงานมาได้บัดนี้
นี่แดงแป๊ดเลยครับ
มันหมูน้ำแดงมักได้ ครึ่งปีแล้วครับ
อันนี้กะ
อันนี้ก็
อันนี้เงี้ยอีหยังนี่ครับนี่มักหยังไผ่เขียวครับ
ไผ่เขียว
ได้มักอีหยังบ่
ไผ่เขียวกับลำธรรมดานั่นแหละ
บ่อ๋อ
ไผ่เขียวลุงนึก
มักมีแต่ไผ่เขียวกับลำธรรมดาครับเนาะบ่ได้มี น้ำมักน้ำหยังเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมทำงาน มาเบิ่งผลงานครับ
โอ้ยปลากำลังถือเบ็ด
1 ชั่วโมงผ่านไปครับ เดี๋ยวเลยครับ
พอได้ทอดอยู่
<laughs> มาแล้วครับ
เอาละ
เอาแล้วครับฮึบ
อยู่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 
อยู่ครับอยู่ครับ มาแล้ว
ให้สวย
ใส่สวยครับมันนี่
เป็น
โอ้ย
โอ้ยเกือบนะครับเกือบรุดแล้วนี่
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ใส่สวย
แจ๋วเลยครับ มาแล้ว
ว่าสิเอาขึ้นมา เปลี่ยนเหยื่อ
<laughs> โอ้
ว่าสิเอาขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อได้เสย
เนาะ ได้ใส่ครับ บาวแมนเป็นจริงครับผม <laughs> โอ้บาวแมนโน่นสีครับแน่นอนนี่ดีครับ มาแล้วครับปลาทูครับ <laughs> ว้า ปลากิริ โอ้งามใส่สวยเลย โอ้ทั้งปลาขาวกับปลานี่ในตัวนี้
ก่อยเนาะ
เจ๋วเลยครับ
ก่อยใส่หมดแดงหน่อย
เฮ้ยคักเล่นแล้ว
ปลาทูแล้ว
ปลาทูครับผมทายเหตุประท่านครับผมไอ้เพิ่นดึงขึ้นมาเกือบจะหอดแล้วครับ มีอันนี้อีกแล้วเนาะใบไม้ หนามันแห้งครับข้างล่าง มาแล้ว อันนี้นะปลาทูอีกแล้ว มันบ่ ปลาทูครับปลาทู
นี่แล้วยานมันรุดมองยังซี่นี่แหละ
<laughs> มันของแหน่กันมานี่นะโอ้มาแล้วครับผม มาแล้วโอ้ มือจังน้อยนะครับเด้อ งามอยู่ครับ นี่มาแล้วครับใส่สวยครับ อะไร <laughs> ประมาณ3 นิ้ว4 นิ้วครับ
ก็กินเหยื่อเต็มท้องเนาะ
ได้อยู่ โอ้ สองไข่อุงปุงเลย ตัวกินได้เงียกันไม่ปลานี่ พี่ช็อกอีกแล้วปะ บ่นะ บ่แม่นนะ รุ่นครับไอ้
ช็อกเกอร์แล้วช็อกเกอร์กินปลาขาวปลาขาวรุดสับหางเอ้ย
โอ้ เออ ไล่กินปลาขาวไหม
ปลาขาวรุดสับ
เออ โอ้โหเพิ่งลงเมื่อกี้โอ้ ไม่นี่ครับผม มาอีกแล้ว เอ้ยนี่อันแรกนี่เอาอีกแล้วนี่ อันแดงนี่ มาแล้วครับผม เออ มาแล้วโอ
ปลานิลครับไซส์3
้
นิ้ว4 นิ้ว ไซส์แดดเดียว
<laughs> มาแล้วครับผมเพิ่งเอาลงเมื่อกี้เลยครับ ปลายาง
โอ้ยรถถิ่มซะเนาะ
โอ้ นี่ครับ
ของแท้ครับแล้วถุง
มาเบิร์ด <laughs> โอ้ใส่สวยครับ นี่
เบ่งจังหวะ
ครับ 2 ชั่วโมงผ่านไปครับ
พอแล้ว
เนียน โอ้นี่ครับ2 ชั่วโมงผ่านครับ สุดยอดเลย
นั่นก็คือ ชักเกอร์
มาแล้วครับไอ้ไส้ไงครับผมสีแดงขั้นแดงครับ
ใช้ละคือหมุนมาเรื่อยๆบ่ติดบ่ตัด
เอ้า ถ้ามันตอดตะโดนกระมูเลยนะน่ะ มาแล้ว โอ้เจ้านี่นิ่มแห้งเนาะ ปาดใส่งามเลยนี่
คันวันบ่ทันบืนมึง นี่มันโทษ ลงไปไว้โหด
<laughs> เดอะช็อคนี่เอาทุกช็อตเดียวเดอะช็อคอะ
อ๋อ
เอาขั้นแรกเลยในขั้นแรกนี่
เดี๋ยว
โอ้เพิ่งเอาลงเมื่อกี้เลย
มันหมุนมันเหรอ
ไม่เอาไปใส่ที่ไหนบอกแล้วเอาไปใส่
เออมันกินดีเลยแต่ละ
เอาไปลองมึง แก้วไว้ดิ เพิ่งทีมลงเมื่อกี้เลย
มา
อันนี้วะ
แม่นอันแรกแต่รอบเบิ่งก่อนก็ได้พี่เป็น
อันแรกเลย
เอาเลยก็ได้ เพื่อมันนอนน้ำ
นั่นแหละ
<laughs>
เบา
แต่ว่าขั้นแรกนี่เป็นเตาขึ้นนี่ดอกนี่ แม่นเอาขึ้นในเล่าเนี่ยนะ
น่าจะคลองกับของผม
แม่น โตนั่นคาบเล่าไปแล้วอันแล้ว
ๆหมุน
นั่นแน่ <laughs> ดิส
สองตัวเลย
สองตัวนะว่าถ้าพ่อมันฝืนกันเนาะเฮ้ยนี่ครับปลาทู ปลาขาวทูครับ
มีป่ามีป่ามีป่า มีป่ามีป่า
เอาบานี้
มีป่ามีป่า
เอาแล้ววันนี้ครับ
ว้าวุ่นเลยครับทีนี้ถือขึ้นแล้ว
ว่าวุ่นแล้วครับวันนี้ครับ มาแม่นบอกว่า
ก็รู้ว่ามันเป็นของกับของผม
มาแม่นบอกว่าติดครับแม่นงานถ้าพี่ก็ได้ นางมาพี่เลย มาเลยมาเลย มาขามกัน เอามา
คลองคลองคลองได้ด้วย
คลองบ่
น่าจะคลองกัน
เดี๋ยวไอ้เป็นจัดการเอง ไปน้ำเหนีย ติดเสื้อตัวน่ะ ติดตัวนั่น
เดี๋ยวดึงผมดึงแล้ว
เฮ้ยมันห้องแบมมาเลย
เออ นี่ของเจ้าน่ะติดปลา
มาปะ
ได้อยู่ เอามาของนี้กว่านี้ ตัวนี้วุ่นวายเลยครับคลิปนี้ ช็อตนี้ยาวแน่ครับผม เอ้ยมาเดี๋ยวปลานิน
ว้าวุ่นเลย
ว่าวุ่นนะครับตายช็อตนี้ <laughs> สิวุ่นวายแน่ครับเด้อเด้อ
อยู่
อยู่ครับอยู่
มีไซส์มีไซส์ แม่บอกว่ามีไซส์
แมนบอกมีไซส์ครับ ไอ้ ว่าเอาลงเมื่อกี้บ่
เออ
เออ
สวยครับ
นี่ครับ แก้ว
ปลาทูไปอยู่
<laughs> ไปมาอีกแล้ว อ๋อ
ปลาทูครับ
โอ้แก้ว เอ้ยงามมันเนาะ ครับผมมื้อนี้เฮาสิมาส่งงานมื้อนี้ครับผมวันที่6กรกฎาคม 2024ครับ
โอ้พอได้เราได้ปลาตาบอดตัวใหญ่กว่าหมู่
ไอ้ตาเลย
ฮะ
ไอ้ตาเลย
<laughs> นี่ครับส่งงานมื้อนี้ครับผม
พอได้อยู่ครับ
พอได้ นี่ครับตัวใหญ่แห้งครับผมเอ้ยได้หลายอยู่ครับ
ใส่งาม
ใส่งามๆครับผมบาวแมนครับ บาวเบนซ์นะครับผมทีมงานลองเหยื่อครับผมมื้อนี้ลองเหยื่อฟิชชิ่งครับ
เอาจานตาเอาน้องขอแน่บอกแม่นนะ2 3โต4 5โตคน
ๆแบ่ง
ขอ
โอ้ เนี่ยผมส่งงานมื้อนี้ครับผม
เอาเลยหันตัวใหญ่
หลับไปเลย
ครับเฮาก็สิได้กลับแล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับช่องบาวตาสารคามพามวลครับกับทีมงานลองเหยื่อฟิชชิ่งครับผมมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย